สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อย่าให้เสียสุนัข ไม่รู้เป็นการฉีก เอ็ม โอ เอ ตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ โดยเฉพาะข้อสี่ที่ระบุว่า เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนจริง พรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการโดยวิธีการใดๆเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก วานนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หัวกระไดพรรคภูมิใจไทยชุ่มเลยครับ สนธยาคุณปลื้มขนสมาชิกบ้านใหญ่ชลบุรีซบพรรคภูมิใจไทย วราวุฒิศิลปอาชาก็ขนลูกพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าที่ทำการพรรคภูมิใจไทย มาทำอะไรกัน วราวุฒิบอกว่ามาระดับหนึ่งวันนี้มาทานข้าวเฉยๆ แต่อนุทินพูดชัดว่า ผมกับคุณวราวุฒิเหมือนพี่น้องคลานตามกันมา สมัยที่ท่านบรรหารก็ดูแลผมเหมือนลูกหลาน และยังเคยพูดกับผมว่าไปไหนก็ให้ดูแลน้องด้วย มีอะไรก็ดูแลกัน พูดตั้งแต่ตอนท่านยังไม่สิ้นไป แล้วตอนนี้ถือเป็นจังหวะที่ดี เราก็ได้มาคุยกันว่าการทำการเมืองจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด แยกกันทำก็อาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนไม่เต็มที่ ประสิทธิภาพและศักยภาพของแต่ละคนต้องประกอบด้วยหลายอย่าง ทำให้ตายหากไม่มีองค์ประกอบอื่นๆ ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ วันนี้เราพยายามใช้ศักยภาพ ประสิทธิภาพ ประสบการณ์และความสามารถของแต่ละคนที่มี ที่พร้อมจะรับใช้บ้านเมืองและประชาชนอย่างเต็มที่ เราเอาตรงนี้มาเปิดโอกาสให้เขาใช้สิ่งที่มี พรรคภูมิใจไทยก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเราให้โอกาสคนทำงานไม่มีกั๊กหรือก้าวก่ายกัน ฉะนั้นไม่เฉยหรอกครับ เพราะพรรคภูมิใจไทยเขาจัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประเด็นที่น่าสนใจคือเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้ง มีการตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ เช่น คณะกรรมการสรรหาผู้สมัคร คณะกรรมการนโยบาย คณะกรรมการยุทธศาสตร์ รวมถึงการเปิดตัวกลุ่มการเมืองที่มาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทย กินข้าวแค่คั่นเวลา ครับ หลักๆคือบ้านใหญ่ไม่ว่าจะเป็นศิลปอาชา สะสมทรัพย์ ชมกลิ่น คุณปลื้ม ต่างก็มาเพื่อประกาศให้รู้ว่าย้ายเข้าพรรคภูมิใจไทยแล้ว หลังประชุมกันเสร็จถึงเวลาเปิดตัวก็สมเหตุสมผลครับ วราวุธบอกว่า ในระบบการเมืองไม่ว่าจะในประเทศไหนก็ตาม การที่มีพรรคการเมืองจำนวนมากจะทำให้เกิดพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นจำนวนมาก แต่หากดูจากหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษ ที่มีพรรคการเมืองหลักอยู่ สองถึงสาม พรรค ทำให้การทำงานมีความราบรื่นมากขึ้น ใช่ครับ การเมืองวันนี้ถ้าเป็นเบี้ยหัวแตกพรรคสุดโต่งอย่างพรรคส้มจะยังคงได้สสเป็นกอบเป็นกำเพราะคนสุดโต่งเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมันมีเยอะ ขั้วอนุรักษ์นิยมหลังหมดยุครุ่งเรืองของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสภาวะกระจัดกระจายเป็นเบี้ยหัวแตก หลังการเลือกตั้งแต่ละครั้งแทบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน บางพรรคไม่ได้สสเลยแม้แต่ที่นั่งเดียว หากเลือกตั้งครั้งนี้ยังคงเป็นแบบเดิมพรรคส้มก็ได้ลุ้นในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งอย่างแน่นอน การรวมตัวกันของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในครั้งนี้อาจจะมีความหมายกว่าครั้งไหนๆขณะนี้พรรคภูมิใจไทยมีสสทั้งสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดคน ที่เพิ่มเห็นชัดๆคือสองคนจากพรรคเพื่อไทย สิบแปดเสียงจากพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยสุชาติชมกลิ่น วราวุฒิศิลปอาชาจากพรรคชาติไทยพัฒนาพามาอีกสิบคน รวมหนึ่งร้อยเอ็ดคนแล้ว ลำพังพรรคภูมิใจไทยก็ยังห่างไกลกับคำว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก รวมกับพรรคร่วมรัฐบาลเสียงก็ยังไม่ถึง พรรคส้มหายห่วงได้ โอกาสฉีก เอ็ม โอ เอ เพราะดูดสสจนเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ยุบสภาเมื่อไหร่จะเป็นหนังคนละม้วนทันที เพราะยังมีสสจำนวนมากที่ไหลเข้าพรรคภูมิใจไทย นั่นพอทำให้มองเห็นรำไรถึงระบบสองพรรคเหมือนในอดีตที่มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวยืน พรรคส้มที่อุดมไปด้วยพวกซ้ายตกขอบกลางตำรามาประกาศว่าจะปฏิรูปทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่ยังไม่มีวาสนาได้ลงมือปฏิบัติ เพราะอุดมการณ์ตกขอบมันมัดคอตัวเองนั้น มาหนนี้ยังได้ลุ้นจัดตั้งรัฐบาลอีกรอบ เปิดตัวสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สิริกัญญาตันสกุล วีรยุทธ์ กาญชูฉัตร ดูเงียบๆซึมๆเหมือนไปได้สุดแค่นี้ ไม่มีตัวพลิกเกม พรรคภูมิใจไทยจะกลายเป็นพรรคพลังประชารัฐเวอร์ชั่นน้าหนู แต่ยากจะคาดเดาว่าจะได้สสมากี่ที่นั่ง การรวมสสได้เยอะไม่ได้การันตีว่าหลังเลือกตั้งจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง เพราะใช่ว่าจะได้รับเลือกกลับเข้าสภากันทุกคน แต่การหลุดไปเป็นพรรคอันดับสามก็ยากเช่นกัน นั่นเพราะเลือกตั้งครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยได้กระแสมาช่วยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และอาจเป็นกระแสที่สร้างความพ่ายแพ้ให้แก่พรรคส้ม สำหรับพรรคเพื่อไทยยังคงมีความสำคัญอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล ครับ วันนี้พรรคไหนยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อมได้แล้วครับ เพราะการเลือกตั้งอาจจะมาเร็วกว่าที่คิด นายกอนุทินบอกในที่ประชุมพรรคภูมิใจไทยว่า ให้เตรียมตัวฟังสัญญาณในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ก็มาจากเงื่อนไขที่รับรู้กันอยู่แล้ว หากพรรคเพื่อไทยยื่นซักฟอกก็ชิงยุบสภา ว่าไปแล้วพรรคเพื่อไทยกลับตกที่นั่งลำบาก เพราะสสส่วนใหญ่ยังไม่อยากให้ยุบสภาก่อนปีใหม่ อุตส่าห์เคาะกะลาว่าร่างญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้แล้ว พร้อมยื่นแน่ หากไม่ยื่นก็เสียสุนัข ยื่นไปก็เสียเหลี่ยมการเมือง มองไปทางไหนดูเหมือนตีบตันไปหมด สภาพไม่ต่างนายใหญ่ใช้ชีวิตในคุก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty